เออ เป็นจั่งใดเณรตึง รู้สึกเบาเนื้อเบาตัวอยู่บ่
ก็รู้สึกเย็นหัววาบวาบหน่อยหนึ่ง
เออ เจ้านี่ก็ราศีจับดีเดะเณรตึง หลวงพ่อว่า รู้สึกว่าหล่อกว่าเก่าเดะหน่อย
แม่นบ่หลวงพ่อ ข้าน้อยก็สงสัยอยู่เลย พูดจั่งซี้ก็แท้โลดแต่โดนแล้วเดะ
เออ ฟังเด้อเณรตึง หลวงพ่อสิเว้าให้ฟัง อยู่วัดนี้ก็ต้องเคร่งทางด้านพระธรรมวินัย ถ้าองค์ใดประพฤติปฏิบัติดี ก็จะอยู่วัดนี้ได้อย่างสงบ
คือว่าซั้นหลวงพ่อ
ก็เจ้าที่มันแรง เจ้าที่ที่ปกปักรักษาวัดนี้น่ะ
เอ้า บ่แม่นหลวงพ่อบ่สิเป็นเจ้าที่วัดนี้
หลวงพ่อก็บอกเณรตึงได้ส่ำนี้ ถ้าเณรบ่เชื่อ อันนี้ก็แล้วแต่เณร เณรก็ย้านผีอยู่บ่
ตั้งแต่ใหญ่มาก็บ่เคยย้านไผเดะหลวงพ่อ ผู้ใดเว้าใหญ่ข้าน้อยย่างใส่เลยเดะ เรื่องผีแฮ่งข้าน้อยบ่ย้านเลย
ว่า ต่อไปสิบ่ย่างใส่หลวงพ่อบ่
ก็บ่กล้าแหล้ว เดี๋ยวหลวงพ่อก็เว้าดีนำ
เออ ซั้นแหละเณรตึงนอนผู้เดียวมื้อแลง